สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาลาวพัฒนาจะเป็นของชอเชษชัยเดอร์ของเขาเข้าไปสองงวดติดๆก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางมากินข้าวเที่ยงนำกันพ่อแม่พี่น้องมามามา สุดยอดพ่อแม่พี่น้องข้าวเที่ยงมื้อนี้ส้มตำทะเล จัดเองเด้อค่ะ กุ้งสดๆพ่อแม่พี่น้อง กินของทะเลแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดใดผู้ใดปังบ่น้อนำช่อเชษชัย คันบ่ท่านใดบ่ท่านปังมาไปติดตามกันใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้จัดอาหารรสจัด ตำกุ้งทะเลพุ่นนะพ่อแม่พี่น้องได้กินแล้วเด้อได้กินกุ้งแล้วมาดาม จัดทั้งเช้าทั้งสวยแล้วพ่อแม่พี่น้องมามาผู้ใดสิกินนำกัน หรือแม่ดามสิกินเพื่อเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิกินเพื่ออ้าวชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อนี่ฝีมือที่จัดไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝีมือที่จัดไปแล้วค่ะอันมือเพื่อนเพื่อนเพื่อนจินซิมนำกันหลายผู้หลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งสุกทั้งดิบพ่อแม่พี่น้องมามา ผู้ใดอยากกะมาพิกัดอยู่พี่ละทางหนองบัวลำพูเนาะ กินกับอยู่กับบ้านพี่สาวมือนี้จัดกัน แบบชิวๆพ่อแม่พี่น้องอ้าวตัวเลขแนวทางยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเอาเราไปดูตัวเลขแนวทางของชอเชษชัยว่าจะเข้าจะปังต่องวดเป็นงวดที่สามกันไหมเนาะค่ะเนาะไปไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของชัวเชษชัยเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องหมานบ่น้อค่ะหมานบ่ปังบ่ค่ะปังบ่มีใครได้ใครหมานบ่น้อค่ะของเข้าเข้าไปเต็มเต็มตัวเน้นตัวเจาะเข้าแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับชอเชษชัยดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะ เข้าไปแล้วสองงวดติดๆพ่อแม่พี่น้อง แล้วสังเกตนะคะ สังเกตตัววิ่งตัวรูดนะ มาทั้งบนและล่างค่ะ มาทั้งบนและล่างค่ะ แล้วก็สามตัวเกือบแตกพ่อแม่พี่น้อง เกือบแตกสามตัวเด้อค่ะแต้มเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต้มเดียวค่ะ เกือบแตกสามตัวไปแล้ว รัฐบาลลาวออกหนึ่งสามหกเขาให้มาหนึ่งสามห้าเนาะ สามตัว แล้วก็งวดก่อนสองงวดติดติดแล้วค่ะสองงวดติดของชอเชษชัยงวดก่อนเข้าไปสามสาม เข้าไปที่สามสามแบบไม่ต้องกลับ สังเกตตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างค่ะ สามกับหนึ่งมาทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นถือว่าเดินดีเนาะ ว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าจะปังไหมจะต่องวดอีกหรือเปล่าถ้าใครเป็นแฟนคลับจับตามองบาทนี่ มาเบิ่งไปน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าของเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ อ่ะก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางของชอเชษชัย อุบไว้จักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง อุบไว้จักหน่อยซาซาใจเย็นๆ จะได้เห็นตัวเลขแนวทางสวยๆนั่นๆคันว่าอุบไว้สิเลี่ยนไปเบิ่งข้างหลังเลยได้นั่นอย่าฟ้าวเลี่ยนไปเบิ่งไปน้ำกันซะก่อนว่าของผู้ใดเขาแน่ <laughs> อย่าฟ้าวเลี่ยนนี้นี่จากอย่าไปเอาแต่ตัวเลขเพิ่นไหลแม่ เอาเบิ่งไปน้ำกันซะก่อนว่าของผู้ใดเขาแน่งวดที่ผ่านมาเจ็ดเซียนดังมีใครเข้ามั่งเนาะค่ะเนาะ เอามาดูเจ็ดเซียนดังก่อนว่าของใครเดินมั่งลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา ก็จะมีของซองสุวรรณนะคะซองสุวรรณก็เข้าไปสองงวดติดเด้อค่ะ ของซองสุวรรณลงคลิปให้แล้วเข้าไปแล้วสองงวดติดๆนะคะ แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ของซองสุวรรณสองงวดติด ใครเป็นแฟนคลับรอติดตามชมเพราะว่าของเขาเคยเดินห้างวดติดๆผ่านมาแล้วนะซองสุวรรณ อ่ะจับตามอง แล้วก็เลขลับนางฟ้า เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยไม่เดินต่อเนาะ ไม่เดินต่อเพราะว่างวดก่อนของเขาเข้าไปที่สามสามนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้าอ่ะรอติดตามชมฉันชอบกับคอมเมนต์มาพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวตามให้เนาะเพราะว่าจับคู่ให้สามให้สองหกออกสามหกเด้อค่ะเด้อ ของเลขลับนางฟ้า เจ็ดเซียนดังเข้าไปแค่สองเซียนเนาะค่ะเนาะ แต่แปดเซียนดังแปดเซียนดังของอสุพรรณให้มาแล้วเดี๋ยวจะลงให้ ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อรอติดตามชมในคลิปต่อไปอสุพรรณให้มาแค่หกหาง ถือว่าเดินดีสุดๆของอสุพรรณพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เอามาวางทางช่อง ตัวรูดยังไม่หลุดแล้วก็จับคู่เข้าไปแล้วสองงวดหรือสามงวดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องรอติดตามชมนะให้มาแล้วค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับอสุพรรณตัวรูดเข้าทั้งบนและล่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลักร้อยแม่นมากๆเนาะ แล้วก็ของน้องสำลีของน้องสำลีก็เข้าไปที่สามหกตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องสำลีรอติดตามชมพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างเด้อค่ะเด้อ หนึ่งมาทั้งบนและล่างสามก็มาเนาะค่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับรอจับตามองค่ะ แล้วก็ของหลวงพี่แขก ของหลวงพี่แขกค่ะ เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะสามกับห้ามาทั้งบนและล่างจับคู่ให้สามห้าออกสามหกเด้อพ่อแม่พี่น้องของหลวงพี่แขก ต้องกราบขอโทษขออภัยแทนแฟนคลับเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของอปอยเป็ดห้าเม็ดเดียวแม่นมากๆ มาตัวรูดค่ะ แต่จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ จับคู่ให้ไม่ถูก แต่ตัวรูดห้ามาล่างนะคะ แล้วก็ของปู่ศูนย์เจ็ด จับคู่ให้สามเจ็ดออกสามหก ตัวรูดมาที่สาม ถ้าใครเป็นแฟนคลับจับตามอง ของปู่ศูนย์เจ็ดถือว่าเดินดียังไม่พลาดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของปู่โคราชเนาะค่ะ ของปู่โคราช เข้าไปที่สามให้สามห้าออกสามหกพ่อแม่พี่น้อง งวดก่อนออกสามสาม ถือว่าแม่นสุดๆ ใครเป็นแฟนคลับของปู่โคราชรอติดตามชม ของอยอดบุรีรัมย์ไม่ไม่ผ่านเนาะค่ะเนาะสำหรับแฟนคลับอยอดบุรีรัมย์ แต่ถ้าอยากได้ของใครคอมเมนต์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวตามให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามให้ลาวพัฒนา อ่าเรามาดูของชอเชษชัยทีนี้ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดสิเข้าสิปังบ่เนาะค่ะเนาะเอาชอบก็อย่าลืมเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อย่าลืมซื้อเด้อบัดสิว่าเอามาแล้วบ่ได้ซื้อบัดสิว่าเด้ เป็นหลายคนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์แคปหน้าจอไว้แล้วแต่ว่าบ่ได้ตามเพิ่นเพิ่นว่าเนาะอ่ะนี่จะเป็นของชอเชษชัยที่ให้มา เพราะว่าของเขาเข้าไปแล้วสองงวดติดๆ ถ้าใครเป็นแฟนคลับชอเชษชัยจับตามองกราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัยเนาะค่ะ แล้วก็แฟนคลับด้วยเด้อดีใจกับคนที่ได้เนาะ คนที่ยังไม่ได้มาบาทนี้พ่อแม่พี่น้องมาไปต่อชอเชษชัยให้มารูดลาวพัฒนาวันจันทร์ที่จะถึงนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อค่ะเด้อ วันจันทร์ที่สิบแปด รูดห้ากับเจ็ดสองตัวหกหาง ห้าสองห้าสามห้าสี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ สามเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หางก็จะมีห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวสี่หาง ห้าสองห้าสี่ เจ็ดสองเจ็ดสี่เด้อค่ะเด้อ สามตัวเน้นสองหางห้าเจ็ด สอง ห้าเจ็ดสี่นะคะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก็เลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็รัฐบาลไทยลงให้แล้วเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยก็จะเข้าไปของมาดามแล้วก็ ของเลขล็อกจิกยังไม่ได้ให้มาเนาะค่ะเนาะถ้าใครอยากตามรัฐบาลไทยเนาะเมื่อวานรัฐบาลไทยออกไปแล้วเนาะค่ะ ก็เลยเอามาฝากแฟนคลับทั้งช่องเนาะของมาดามเข้าไปก็เลยลงให้ก่อนหมู่เนาะค่ะเนาะ เอาคลิปต่อไปจะเป็นของอสุพรรณเด้อค่ะเด้อที่เข้าไปเต็มๆนะคะรอติดตามชมยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอแช่ชัยอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ